ยังทำใจไม่ได้เบียร์เดอะวอยซ์เผยโมเมนต์ของการเป็นแฟนวันสุดท้ายของท็อป LazyLoxy ลั่นอนาคตยังหวังว่าหากไม่มีใครคงได้กลับมาดูแลกันอีกจากเมื่อวันที่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมาเบียร์เดอะวอยซ์ได้ประกาศเลิกแรปเปอร์หนุ่มท็อป LazyLoxy เหตุไลฟ์สไตล์ต่างกันเผยเสียใจมากแต่ทำเต็มที่แล้วล่าสุดวันที่ 18 มิถุนายนเบียร์เดอะวอยซ์โพสต์ IG ว่าโมเมนต์สุดท้ายของเราวันสุดท้ายของการเป็นแฟนกันเราไม่ได้เลิกกันไม่ดีเราเลิกกันด้วยความเข้าใจ เบียร์ไม่เคยเสียใจที่เราได้รักกันแสดงความรักต่อกันผ่านทุกข์และสุขด้วยกัน ท็อปไม่เคยละเลยเบียร์เลยถ้าท็อปไม่ต้องมีงานให้คิดมีอนาคตของค่ายและครอบครัวให้ดูแลเบียร์เองก็เช่นกันด้วยภาระหน้าที่ของเราสองคนณตอนนี้เราก็ไม่อาจมามัวแต่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันจริงๆเราต่างตอนนี้ต้องกลับไปเดินบนเส้นทางของตัวเองแล้วทำมันให้ดีที่สุดตลอดเวลาที่คบกันมาเราพยายามจะเต็มที่ให้ได้ในทุกๆเรื่องแต่มันก็เหนื่อยมากเลยสำหรับเราที่ต้องต่างคนต่างคิดงานของตัวเองแถมยังต้องหาเวลามาให้กันอีกกลายเป็นว่าเราทำงานไม่มีความสุขเรารักกันมากจะทำอะไรเราก็เป็นห่วงกันมากเกินไป เราทั้งคู่เป็นคนคลั่งรักเหมือนกันแต่ข้อเสียความเข้มข้นในการงานของเราก็จางลงไปด้วยเราจำใจต้องกลับมาเป็นเพียงเพื่อนกันเสียไม่ได้ไม่อยากมาผูกมัดกันไว้เผื่อวันใดอีกคนได้ไปเจอคนที่เหมาะสมกว่าแต่ลึกๆแล้ว เราก็แอบคิดว่าถ้าวันนั้นต่างฝ่ายยังไม่มีใครเราคงได้กลับมาดูแลกันและกันอีก รักของเราไม่ได้เป็นอย่างที่ชาวเน็ตแปลกหน้าที่ไหนพ่นออกมาทั้งนั้น หลังจากนี้ตัวเบียร์เองก็ไม่ได้คาดหวังกับความรักมากมายอะไร หลังจากนี้คงไม่ได้มีเวลาคิดเรื่องความรักขนาดนั้นแล้วครั้งนี้มันได้บทเรียนอะไรเยอะมากจริงๆเราต่างก็เติบโตไปอีกขั้นขอบคุณฮันนี่ @reallazylife ที่เคยพยายามหลายๆอย่างเพื่อเบียร์ค่ะ ด้านแรปเปอร์หนุ่มท็อป LazyLoxy ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าเป็นห่วงเด็กเหมือนเดิมเสมอแล